ตัดก่อน
อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเข้าหัว แบบสายแลนทะลุนะครับเดี๋ยวเราตัดมาก่อนเพื่อเป็นการสาธิตให้ท่านดูนะครับ ด้วยการดูเครื่องมือเข้าหัวแบบใหม่ครับ โอเคครับ ตัวเข้าตัวเครื่องมือตัวนี้ครับก็ประมาณราคามา สองพัน ครับขอดูนะครับ ประมาณ สองพัน ครับการเข้าแบบทะลุ ครับโอเคหัวหัวละหัวละสิบเอ็ดบาทครับหัวตัวหนึ่ง
อืมดูก่อน
มันจะต่างกันนิดเดียวกับเครื่องมือของเข้าหัวแลนธรรมดา อยากให้ดูเข้าหัวแลนธรรมดานะครับ ตัวนี้นะอันนี้เข้าหัวแลนธรรมดานะ มียี่ห้ออิงครับนี่ นี่ไม่สามารถตัดได้แต่ตัวนี้ครับจะมีใบมีดตัด มีใบมีดตัด ก็เข้าหัวแบบปกตินะครับ ก็เรียงสีขาวส้มส้ม ครับ
เรียงสีก่อนนะ
เรียงสีตามธรรมดาเนี่ยครับ
อืม เรียงสีก่อน
ครับการเข้าหัวแลนนะครับ ก็จะเรียงจับเป็นคู่แบบนี้นะครับนะจับคู่ให้เป็นสีนี้ครับจะจับง่ายแค่ไขว้ตรงสีน้ำเงินกับสีเขียวครับ
อืม
นี่นี่โดยผู้เชี่ยวชาญนะครับเข้าหัวแลนเป็นอาชีพเลย
อืม
แล้วก็บีบให้มัน รีดให้มันตรงๆนิดนึง
อืม
นะครับนี่คือการเข้าหัวแลนแบบทะลุ หัวแลนแบบทะลุครับเดี๋ยวขอดูหัวแลนแบบทะลุนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีรอยทะลุ นี่เห็นไหม
อืม
ก็ราคา ราคาตัวนี้แพงกว่าทั่วๆไปนะครับสิบเอ็ดบาท หัวนึงสิบเอ็ดบาท ผมว่าช่างน่าจะตาเขนะ โอเคนี่ปึ๊บ
เฮ้ย ทะลุ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทดสอบอยู่นี่มาแล้วสอดมาแล้ว
อืม
อ๋อ
ถูกเนาะถูกเนาะ
เราก็ต้องเล็งดูสีรอบหนึ่งใช่ไหม
อืม
โอเค นี่ประมาณนี้คนอะไรทะลุ
ถูกเนาะ
ถูกถูก
อืม นี่
อืม เนี่ย
ดันพอดีสาย
ดันพอดีสายระหว่างเกลียวเกลียวเขี้ยวตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ประมาณนี้นะครับ โอเค
อืม
ตอนเดี๋ยวนะลองเอาเสียบเข้าไปแล้วอย่าเพิ่งตัดนะ
นะตึ๊บ
อืม
สีโอเคปุ๊บทะลุหมดปุ๊บนะ
อืม ทะลุหมดครับ
ทีนี้
อย่าอย่าเพิ่งตัดนะ
ยังยัง
อืม
นี่เข้าด้านนี้
เข้า
นี่นี่
เข้าฝั่งนี้
ใจ
นี่ครับ
อ๋อทำไมไม่มีมัน อ๋อ มันก็เหมือน นี่เนาะ
ไม่ใช่ อืม โอเคนะ อ่ะเดี๋ยว อ่ะ
นี่นะ
เอ๊ะเอ๊ะ จะเข้าแล้วใช่ไหม
นี่นี่ดันแล้ว
ได้เขาเดี๋ยวเราลองฮะ
นี่นะ
บีบครับบีบแล้วครับ โอเคเราเป็นรูปตัดนี้ครับ
อ่า
โอเคเรียบร้อย ครับ ก็จะมีรอยนิดนึงอ่างานเนียนครับ
ดึก
งานเขาง่ายนะ
อืม
นะครับสำหรับมือใหม่นะซื้ออุปกรณ์วันนี้มาใช้นะครับ
เป๊ะเลยนะ
เท่เลย
นะเป๊ะเลย
ใช่ใช่
อืมเดี๋ยวทีนี้ลองดูอีกฝั่ง
นี่ครับเนียน
งานเนียนนะ
เนียนเนียน
เนี่ยดูดิ เนียนนะ
สุดเลยอ่ะ
สุดเลยนะ
อืม
ไม่ต้องห่วงว่ามันไม่สุดนะ
ใช่
อืม ตอนจบคอร์สเราต้องเทสดูซิสายมัน โอเคไหมอย่างนี้ ตึ๊ด
หัวแลนทะลุแทนที่จะถูกนะสับแพงกว่าหัวแลนธรรมดา
ฮะ
หัวแลนทะลุ แทนที่ถูกกว่านะสับแพงกว่าหัวแลนธรรมดา
แพงกว่า
อืมสิบเอ็ดบาท
อืมทำไมแพงวะ
อืมเนี่ยเราซื้อมาใช้งานไม่ มันต้องพัฒนานี่มาแล้วทะลุแล้ว
อืม นี่ยังถูกนะตืดตืด
อืมโอเคครับ
รอจ้องจ้องโอเค
โอเค
นี่ อืม
อืม
อ่ะทีนี้
ใช้เครื่องมือตัด
เอานะ
เอาเลย นี่ครับเรียบร้อย อืม ไม่มีแบบนี้ออกมาบ้างก็สามารถใช้มือเด็ดๆได้นะ หรือว่าขาดนะ
ขาด
อืมโอเค
อันนี้สวยนี่
อืม
บางมันนี่
อืม
มันล็อกพอดี
ล็อกพอดี
อ่ะทีนี้เช็คอย่าพึ่ง
ลองเทสระบบด้วย
ก็ปิดจ็อบ
อืม
ปั๊บ เปิดเครื่องปึ๊บ อ่ะเทสระบบก็ เทสสายดี
อืมโอเคไม่ค่อยใช้ได้
โอ้โห เนียนไหม
เนียนว่ะ
ครั้งเดียวจบเลย
เนียน
นี่ครั้งเดียว
ไม่มีการเข้าผิดเลยงานนี้
ฮะ
ถ้าผิดคือตาลายเองนะ
ตาลาย
ตาลาย
อืม
เนียนเลย เยี่ยมโอเค
เยี่ยม
อืมเยี่ยม
เยี่ยม อืม